สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Motor ช่องที่พาคุณไปติดตามทุกความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร ยานพาหนะสงครามและพลังป้องกันประเทศจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในข่าวใหญ่แห่งปี สองพันยี่สิบหก เมื่อรัสเซียได้ทำการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญในการส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศ เก้า เค สามห้า Strela สิบ จำนวนหลายสิบชุดเข้าสู่แนวหน้า การตัดสินใจครั้งนี้ได้สร้างความตกตะลึงให้กับทั้งยูเครนและชาติตะวันตก โดยเฉพาะกลุ่มนาโตที่จับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด Strela สิบ หรือชื่อรหัส NATO ว่า เอส เอ สิบสาม Gopher เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศเคลื่อนที่ระยะสั้นที่มีชื่อเสียงมายาวนานในกองทัพรัสเซีย ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากเครื่องบินโจมตีระดับต่ำ เฮลิคอปเตอร์และอาวุธปล่อยนำวิถีที่บินต่ำมันถูกติดตั้งบนรถหุ้มเกราะแบบ เอ็ม ที แอล บี ซึ่งทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วในพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึง และยังคงสามารถยิงตอบโต้ได้ทันทีแม้อยู่ในสภาพสนามรบที่ซับซ้อน ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้รัสเซียได้ทำการอัปเกรดระบบ Strela สิบ ให้ทันสมัยยิ่งขึ้นทั้งในด้านระบบตรวจจับเป้าหมาย กล้องอินฟราเรดเซนเซอร์ตรวจจับความร้อนรวมถึงระบบเรดาร์ติดตามเป้าหมายที่แม่นยำขึ้นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบควบคุมการยิงให้สามารถทำงานร่วมกับระบบป้องกันภัยอื่นๆของกองทัพได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น แพน ซี เอส หนึ่ง และ Buk เอ็ม สาม ทำให้ Strela สิบ กลายเป็นส่วนสำคัญของโครงสร้างป้องกันภัยทางอากาศชั้นล่างของรัสเซีย ในสนามรบจริงความสามารถของ Strela สิบ นั้นอยู่ที่ความคล่องตัวและความเร็วในการตอบสนอง ตัวจรวด เก้า เอ็ม สามเจ็ด ที่ใช้สามารถล็อกเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วด้วยระบบนำวิถีแบบอินฟราเรด สามารถทำลายเป้าหมายที่บินต่ำในระยะสูงสุดราว ห้า กิโลเมตร และระยะไกลได้ถึง แปด กิโลเมตร ความเร็วของจรวดสามารถพุ่งได้ถึง สองจุดห้า มัคหรือประมาณ สามพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเพียงพอที่จะจัดการกับเครื่องบินรบยุคใหม่ที่พยายามบินหลบในระดับต่ำ ระบบควบคุมการยิงได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้น โดยสามารถทำงานร่วมกับโดรนลาดตระเวนและระบบควบคุมกลางได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ช่วยให้กองกำลังภาคพื้นสามารถตอบสนองต่อการโจมตีทางอากาศได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตนเองจากสัญญาณรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้ Strela สิบ รุ่นใหม่นี้สามารถทำงานได้แม้ในพื้นที่ที่ถูกใช้สงครามอิเล็กทรอนิกส์อย่างหนัก การเคลื่อนไหวในปี สองพันยี่สิบหก ที่รัสเซียตัดสินใจนำ Strela สิบ จำนวนมากไปประจำการแนวหน้านับว่าเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของตนในภาคตะวันออกของยูเครน และเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนต่อประเทศในกลุ่มนาโต เพราะระบบนี้ไม่เพียงแต่ป้องกันแนวรบจากอากาศเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างโครงข่ายการป้องกันหลายชั้นร่วมกับระบบที่มีพิสัยยิงไกลกว่า เช่น เอส สามร้อย และ เอส สี่ร้อย ทำให้ศัตรูที่พยายามโจมตีทางอากาศต้องคิดหนักก่อนจะส่งเครื่องบินเข้ามาในพื้นที่นี้ ความพิเศษของ Strela สิบ อีกอย่างคือความง่ายในการบำรุงรักษาและการใช้งาน สามารถฝึกทหารให้ปฏิบัติการได้ในเวลาไม่นาน มีระบบควบคุมที่ไม่ซับซ้อนแต่เชื่อถือได้สูง รถหุ้มเกราะ เอ็ม ที แอล บี ที่เป็นฐานยังสามารถเดินทางผ่านภูมิประเทศที่ยากลำบาก ทั้งหิมะโคลนหรือพื้นที่หินทำให้ระบบนี้สามารถติดตามขบวนรบและเคลื่อนที่ป้องกันจุดสำคัญได้อย่างต่อเนื่อง นักวิเคราะห์ทางทหารจำนวนมากมองว่าการนำ Strela สิบ กลับมาสู่แนวหน้าในปี สองพันยี่สิบหก เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ใหม่ของรัสเซีย ที่เน้นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีใหม่และอาวุธที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในสนามรบจริง เพราะ Strela สิบ แม้จะมีพื้นฐานมาจากยุคโซเวียต แต่หลังจากการอัปเกรดล่าสุดมันได้กลายเป็นอาวุธที่ยังคงมีประสิทธิภาพสูงในสงครามยุคปัจจุบัน